สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ 3 เดือนธันวาคม 2567 ค่ะ ก็เริ่มกันที่ข่าวทองคำนะคะ ทองคำนะคะ ปิดร่วงลงเมื่อวานนี้นะคะ เนื่องจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะคะ นอกจากนี้นักลงทุนยังระมัดระวังการซื้อขายก่อนที่สหรัฐจะเปิดเผยข้อมูลแรงงานในสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งอาจจะมีผลต่อการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ โดยวันนี้นะคะจะมีการเปิดเผยตัวเลขการเปิดรับสมัครงานและก็อัตราการหมุนเวียนของแรงงานนะคะในเดือนตุลาคมนะคะ ส่วนวันพุธนะคะจะมีการเปิดเผยตัวเลขจ้างงานภาคเอกชนนะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะจาก ADP นะคะหรือว่า ADP Non Farm ที่เรารู้จักกันนะคะ ส่วนข่าวสำคัญนะคะจะอยู่ในวันศุกร์นะคะก็คือจะเป็นการเปิดเผยตัวเลข Non farm นะคะหรือว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะนักลงทุนเนี่ยยังจับตาการกล่าวสุนทรพจน์ของคุณเจอโรมพาเวลนะคะประธานเฟดนะคะในงานเสวนา New York Times DealBook Summit นะคะซึ่งจัดที่นครนิวยอร์กนะคะก็ถ้าตามเวลาไทยนะคะจะตรงกับวันพฤหัสที่ 5 ธันวาคมนะคะประมาณเวลา 01:45 เลยนะคะก็สัปดาห์นี้นะคะข่าวสำคัญส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายสัปดาห์นะคะก็คือวันพฤหัสกับวันศุกร์ที่จะมีการประกาศ Non farm นะคะส่วนข่าวตามตารางวันนี้นะคะก็ ประกาศตัวเลข Job Opening นะคะหรือว่าตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่นะคะก็ประกาศเวลา 4 ทุ่มนะคะก็คาดการไว้ว่าจะอยู่ที่ 7.49M นะคะก็เพิ่มจากตัวเลขคราวก่อนเล็กน้อยนั่นเองนะคะส่วนทางด้านเทคนิคนะคะจริงๆเทคนิควันนี้ก็ยังมี 2 ตัวให้ดูนะคะก็คือทองกับ EU นะคะเพราะว่ากราฟตัวอื่นเนี่ยก็ยังไม่น่าสนใจเทรดเท่าไหร่นะคะสำหรับทองคำนะคะเมื่อวานเนี่ยที่มิวให้กรอบแนวรับแนวต้านไว้นะคะแล้วบอกว่าถ้าทะลุฝั่งไหนตามฝั่งนั้นเนาะแล้วก็ให้แนวรับอยู่โซนประมาณ 2626 นะคะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็ทำท่าเหมือนจะเบรกแนวนะคะแต่ว่าไม่เบรกนะคะแล้วก็มีแท่งเทียนกลับตัวขึ้นไปได้นะคะวันนี้นะคะก็ หลังจากที่ ทองคำกลับตัวกลับขึ้นมานะคะเมื่อวานเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับขึ้นไป test กรอบบนนะคะมิวก็จะให้กรอบใหม่นะคะคร่าวๆอิงกับกรอบเดิมนะคะแล้วก็ถ้าเบรกแนวไหนนะคะก็ตามทางฝั่งนั้นนะคะก็สำหรับแนวต้านวันนี้นะคะก็ยังให้เป็นตัวเดิมนะคะอยู่โซนประมาณ 2,626 ถึงโซนประมาณ 2,622 นะคะส่วนแนวต้านวันนี้นะคะจะให้อยู่ที่ 2,647 นะคะถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็อาจจะขึ้นถึง 2,664 นะคะแต่ว่าถ้าทะลุแนวรับข้างล่างได้นะคะก็อาจจะลงต่อถึงที่ประมาณ 2,608 โดยประมาณนะคะแต่ว่าถ้าดูแนวโน้ม time frame ใหญ่นะคะ time frame day นะคะก็มีแนวโน้มที่อาจจะปรับตัวลงต่อได้หรือว่าขึ้นต่อได้นะคะแต่ว่าภายในช่วงเวลานี้นะคะน่าจะวิ่ง sideway นะคะเพราะว่ารอข่าว Non-Farm วันศุกร์นั่นเองนะคะส่วน EU ค่ะเมื่อวานที่มิบอกว่าเขาทำเหมือน Triple Top นะคะแต่ว่าถ้าดูใน Time Frame H4 นะคะก็เหมือนเป็นแค่ Double Top เฉยๆนะคะแล้วก็วัดระยะนะคะก็ให้เป้าหมายราคาฝั่งลงนะคะอยู่ที่ 1.04694 นะคะ ก็วันนี้เมื่อวานนะคะ เมื่อวานลงถึงเรียบร้อยแล้วก็มีแท่งกลับตัวนะคะ ก็อาจจะปรับตัวขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อาจจะลงต่อได้นะคะ ก็ให้แนวรับอยู่ที่เดิมนะคะ 1.0469 นะคะ ถ้าลงต่อนะคะ อาจจะทะลุถึงโซนประมาณ 1.04337 นะคะ เดี๋ยวทำแนวไว้ก่อนนะคะค่ะก็ถ้าวันนี้ลงต่อเนาะแต่ว่าถ้าไม่ผ่านแนวรับ 1.04694 ได้นะคะ ก็อาจจะปรับตัวขึ้นถึง 1.05258 นะคะนี่เป็นแนวต้านแรกเนาะแล้วก็ต้านถัดไปก็คืออยู่ที่ 1.05762 นะคะ แนะนำนะคะทั้งทองคำแล้วก็ EU นะเล่นตามกรอบไปก่อนนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้มีข่าว Non farm นะคะกราฟน่าจะวิ่ง sideway ในกรอบนะคะ แล้วก็รอวิ่งทีเดียวในข่าว Non farm วันศุกร์นี้นั่นเองนะคะ ก็วิเคราะห์กราฟก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเทรดโชคดีมีกำไรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ